ประเดี๋ยวอ้อมจะมาเล่าเกี่ยวกับงานเก็บบลูเบอรี่ที่ฟินแลนด์ให้ฟังนะคะ ส่วนมากเมียฝรั่งเนี่ยเขาจะขายได้ราคาดีนะคะ เพราะว่า เขารู้จักพื้นที่เขารู้จักที่ขายนะคะ มันก็จะไม่เหมือนกับคนไทยที่แบบมาตามบริษัทอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขามากับพวกบริษัทเนี่ยเขาก็จะโดนหักนะคะ หักค่าน้ำมันค่าที่พักค่ากินค่าอยู่ค่าประกันหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ค่ะ คือเขาโดนหักนะคะ สมมุติว่าเขาเก็บได้เอ่อ เป็นแสนอย่างเงี้ยเขาก็จะเหลือได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ นอกจากคนที่แบบ ร่างกายแข็งแรงแล้วก็บุกบั่นมานะเนี่ยเขาก็จะได้เยอะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานที่ที่เขาไปด้วยนะคะว่า ป่านั้นจะมีเบอร์รี่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อาศัยอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์เนี่ยคุณก็จะไม่ชำนาญพื้นที่ใช่ไหมคะ แล้วคุณก็จะไม่รู้ว่าป่าไหนมีป่าไหนไม่มีนะคะ การตระเวนหาป่าบลูเบอรี่เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่รู้จักดูสภาพป่าเนี่ยก็ ก็ดูไม่ออกนะคะ ไปไม่ถูกที่นะคะว่าตรงไหนมีบลูเบอรี่ ต้องเป็นคนที่แบบรู้จักป่านะคะ ถึงจะหาบลูเบอรี่เจอค่ะ แล้วบลูเบอรี่เนี่ย บางทีก็ไม่จำเป็นต้องเข้าป่าลึกนะคะ แค่ข้างทางก็มีเยอะแยะไป มันก็ต้องรู้จักพื้นที่อีกนะคะแต่ถ้ามาแบบสุ่มหาคือมาสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย อาจจะไม่เจอบลูเบอรี่ แล้วสภาพอากาศของแต่ละปีนะคะ ก็มีผลต่อบลูเบอรี่นะคะ ว่าจะมีลูกหรือว่าไม่มีลูกนะคะ บางปีลูกบลูเบอรี่ก็ดก บางปีลูกบลูเบอรี่ก็ไม่มีค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าการมาเก็บบลูเบอรี่แล้วมีค่าใช้จ่ายเนี่ย มันก็เสี่ยงกับการที่ว่าคุณจะติดลบค่ะ นอกจากว่าคุณมาเก็บที่นี่กับญาติญาติที่พาคุณมา หรือว่า มีคนสามารถการันตีให้คุณว่าคุณจะได้ ค่าจ้างเต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือว่ามีที่ขายที่นี่อยู่แล้วค่ะ คุณถึงจะได้เงิน ส่วนมาดามทั้งหลายที่เขาขายบลูเบอรี่เนี่ย เขาไม่ต้องหักอะไรเลยค่ะ เขาหักแค่ค่าน้ำมัน กินอยู่ค่าประกันอะไรเขาก็ ก็เหมือนคนฟินแลนด์ทั่วไปค่ะ คือเขาไม่ได้จ่ายอะไรมากมาย แค่เขาไปเก็บบลูเบอรี่มาจากป่า แล้วก็ เขาเอามาทำความสะอาด แล้วเขาก็ประกาศขายค่ะ เขามีแต่ส่วนได้นะคะ คือไม่มีส่วนเสียค่ะ เขาก็มีวิธีขายของเขานะคะ เขาก็มีฐานลูกค้าของเขาทุกปีค่ะทุกคน ซึ่งแตกต่างจากคนที่มาเก็บจากเมืองไทยหรือว่าคนที่ไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าคนที่ไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ต้องพึ่งพาบริษัทค่ะ แล้วแต่ว่าบริษัทจะให้ยังไงค่ะ แต่ถ้าเจอบริษัทดีก็ดีไป แต่ถ้าเจอบริษัทที่ไม่ดีก็กลายเป็นการ โกงหรือว่าเอารัดเอาเปรียบหรือว่าค้ามนุษย์นะคะ ที่เขากำลังมีคดีความกันไปทั่วค่ะ แล้วก็ฟ้องร้องกันค่ะ ที่ออกข่าวกันครึกโครม แล้วก็เป็นต้นเหตุให้สถานทูตปฏิเสธการให้วีซ่าเพื่อมาเก็บผลไม้ป่าค่ะ แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะโดนปฏิเสธนะคะ ก็เห็นว่ามีมาหลายคนอยู่นะคะ ปีนี้มี ก็เห็นว่ามีบางคนพาญาติมาเก็บหลายคนอยู่ค่ะ แต่ว่า อ้อมก็ไม่รู้ว่าเขามาวิธีไหนกันนะคะ ก็ได้แต่เล่าสู่กันฟังนะคะ บางคนก็เห็นเขาเก็บได้นะคะ บางคนก็เห็นก็เขาเก็บไม่ได้ค่ะ ส่วนอ้อมนะคะ อ้อมไม่ได้เก็บบลูเบอรี่เป็นงานหลักนะคะ อ้อมก็มีงานประจำทำอ้อมก็เก็บเป็นแค่งานอดิเรกค่ะ อย่างเช่นเห็ดพวกเห็ดบลูเบอรี่อะไรเนี่ยอ้อมก็เก็บเป็นงานอดิเรกนะคะ แล้วผลไม้ป่าเบอร์รี่ป่าเนี่ยอย่างอื่นอ้อมก็ไม่ได้เก็บอ้อมเก็บแต่บลูเบอรี่แล้วก็เห็ดต่างๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอ้อมทำงานเนี่ยอ้อมก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ไปเก็บหรอกค่ะ งานของอ้อมทำเป็นกะนะคะ บางทีถ้าเกิดกะเช้านะคะ อ้อมก็มาตอนหกโมงเช้านะคะ แล้วกว่าจะเลิกประมาณบ่ายสามค่ะ วันหนึ่งก็ผ่านไปแป๊บเดียว ถ้าเกิดว่ากะเย็นนะคะ อ้อมก็จะเข้ากราวเก้าโมงแล้วก็เลิกห้าโมงเย็นนะคะ คือว่าเวลาสั้นมากค่ะ ที่จะ มาเดินป่าแบบนี้ อ้อมจะทำเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันไหนที่อ้อมอยากทำนะคะ อ้อมไม่ได้บุกบั่นมานะมากมายเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ค่ะ อ้อมจึงไม่ได้มีปัญหาอะไร เหมือนกับผู้ที่เขามาเก็บบลูเบอรี่โดยเฉพาะอะค่ะ การเก็บบลูเบอรี่นะคะเขาก็เอาที่ตักแบบนี้นะคะ ตัก ตักแล้วก็เขาก็สาวเอาแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ สาวเอาแบบนี้เดี๋ยวอ้อมจะสาธิตให้ดูนะคะ พอดีบลูเบอรี่ตรงนี้มันไม่ค่อยมีค่ะ แต่ว่าอ้อมก็จะสาธิตให้ดูนะคะ เขาก็เอาที่ตักแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ โยกแบบนี้ค่ะ ตักแบบนี้มันก็จะร่วงไปในตะแกรงค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะร่วงไปในตะแกรงแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เสียบแล้วก็จะร่วงไปแบบนี้เลยค่ะ บางทีก็มีเขานะคะ บางทีก็เป็นพื้นป่าแบบนี้คือว่า ป่าไม่เรียบนะคะ คนที่แบบจะมาเก็บเนี่ยก็ต้องแข็งแรงหน่อยนะคะ ก็ต้องถือครุแบบขนาดสิบลิตรแบบนี้ค่ะ เดินมันก็หนักอยู่นะคะ บางคนก็ถือครุหนึ่งสองครุสามครุ แต่อ้อมเนี่ยอ้อมก็ถือทีละสองสามครุนะคะ แล้วแต่ว่าอ้อมจะไหวหรือเปล่า แล้วคนที่จะมาเก็บบลูเบอรี่ที่นี่ได้นะคะ ร่างกายต้องแข็งแรงนะคะ อึดถึกทนค่ะ ต้องทนกับสภาพดินฟ้าอากาศแล้วก็สภาพพื้นที่ในป่าด้วยนะคะ เพราะว่าป่าไม่เรียบค่ะทุกคน ป่าก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ แต่ว่าข้างถนนหรืออะไรเนี่ยก็มีป่าเรียบบ้างนะคะ แต่ถ้าคุณจะมาเก็บเพื่อเงินอย่างเดียวนะ คุณจะมานั่งข้างถนนหรือว่าไอ้ตรง ป่าที่เดียวก็ไม่ได้ คุณก็ต้องไปทั่วค่ะ ไปตรงไหนที่มีป่า ตรงไหนที่มีบลูเบอรี่ค่ะ ตรงไหนที่มีบลูเบอรี่มันก็คือตรงนั้นก็คือเงินค่ะ ในป่ามีแต่เงินทั้งนั้นเลยค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าขยันเนี่ยในป่าไหนมีบลูเบอรี่ตรงนั้นก็มีเงินค่ะ การขายบลูเบอรี่ของคนที่นี่นะคะ ถ้าไม่ได้เป็นแบบ แบบธุรกิจนะคะ คือเปิดบริษัทบริษัทเนี่ยก็คือไม่ต้องจ่ายภาษี ถ้าเกิดว่าเก็บเองขายเองครุสองครุหรือว่าสี่ห้าครุเป็นสิบครุยี่สิบครุ ทุกปีเนี่ย ก็คือขายเองโดยตรงเก็บเองโดยตรงทำความสะอาดเองอะไรเนี่ย ก็ไม่ต้องเสียภาษีนะคะ นอกจากคุณเอาไปแปรรูปทำเป็นอย่างอื่น หรือว่าทำเป็นแบบในเชิงธุรกิจเนี่ยคุณก็จะต้องจ่ายภาษีค่ะ แต่ว่าขายเองทำเองนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ก็ไม่ต้องจ่ายภาษีหรอกค่ะ สมมุติว่าบริษัทที่เขารับคนมาเก็บบลูเบอรี่เนี่ยเขาก็ต้องทำเป็นต้องเสียภาษีนะคะเขาถึงจะเอาคนมาเก็บได้ค่ะ แล้วก็การมาเขาก็ดำเนินการหลายๆอย่างนะคะ จะต้องรับรองคนมาแบบขอวีซ่งวีซ่าอะไรเนี่ยค่ะ การมานะคะนายจ้างจะต้องเป็นผู้ดำเนินการเกี่ยวกับกระดงกระดาษเชิญคนงานมาเก็บนะคะ นายจ้างจะต้องเป็นผู้ดำเนินการทุกอย่างนะคะ ในการเชิญคนที่จะมาเก็บบลูเบอรี่นะคะ สรุปแล้วก็คือทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายค่ะ พอคุณทำได้คุณก็จะโดนหักค่ะ ประมาณนั้นนะคะ
อ้อมออกมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าอยากให้คุณพิจารณาเองค่ะ ว่ามาเก็บบลูเบอรี่ที่ฟินแลนด์หรือว่าที่ยุโรปเนี่ยมันคุ้มไหม และถ้าเกิดว่าคุณจะมาเก็บอ่ะคุณจะต้องเตรียมตัวอย่างไร พร้อมทั้งรู้วิธีรับมือต่างๆ อย่างเช่น เกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ ความเสี่ยงที่จะมาอย่างเช่นมาแล้วคุ้มไหมอ้อมไม่ได้บอกว่ามาไม่ได้หรือขาดทุน เพราะว่าคนที่เข้ามาแล้วได้เขาก็มีค่ะ อยากให้คลิปนี้เป็นกรณีศึกษานะคะ ไม่อยากให้คนไทยโดนเอารัดเอาเปรียบในต่างแดน ซึ่งพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแน่นอนคุณจะหันหน้าไปพึ่งใคร สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือ ไทยช่วยไทย ซึ่งคนไทยในต่างแดนช่วยกันเองค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้โชคดีเสมอไปนะคะ ดูคลิปคนอื่นเขาก็ให้พิจารณาด้วย ในความเป็นไปได้ ไม่ใช่ฉันอยากมาฉันก็จะมา แต่ถ้ามาแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะ ได้เงินกลับบ้าน